พ่อหมอครับ พวกผมสามคนได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ จนกระทั่งน้องสาวคนเล็กของผมได้มาจากพวกเราไป
ดาและพี่ชายยังคงเห็นน้องสาววนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้
ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย
พ่อหมอช่วยพวกผมด้วยนะครับ
อ่ะพวกเองยื่นมือมา ขอให้ดวงวิญญาณของแก้ว ที่ยังวนเวียนอยู่ ได้เข้ามาอยู่ในที่แห่งนี้ด้วย
พี่ดา
แก้ว
พี่ดา
แก้ว แก้วยังอยู่ที่นี่
ทำไมแก้วยังอยู่ที่นี่
เพราะเขาอยากให้แก้วอยู่ที่นี่
ดาหมายถึงใคร
ใครให้เธออยู่ที่นี่
เขาคนนั้น
ดา ดา เกิดอะไรขึ้น ดา เกิดอะไรขึ้น
ช่วยหนูด้วย
พาพี่ไปหาเขา
ดา เกิดอะไรขึ้น
แก้วมีความสุขดี
พ่อหมอครับ น้องสาวของผมไปสู่สุคติแล้วใช่ไหมครับพ่อหมอ พ่อหมอ พ่อหมอ ดาไปไหนมา
นี่ไม่ใช่ดา เฮ้ย
แก้วกำลังจะมีความสุข ที่เรากำลังจะได้ไปอยู่ด้วยกัน
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Тили-тили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробрался в дом к тем, кому не спится.
Близко.